กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักของพี่ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest Man กันอีกแล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ วันนี้นะครับมันเป็นวันที่ขุมทรัพย์กิลนะครับ ได้ทำการเปิดออกอีกแล้วนะครับ มีเวลาย้อนหลังถึง 14 ชั่วโมงเลยนะครับนะ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาเปิดกล่องกันนะครับ แล้วพี่ดองไว้ถึง 467 ชิ้นด้วยนะครับ เราจะได้เปิดมา 3-4 ชุดเนาะ เดี๋ยวเราไปลองท้าสู้กันนิดนึงครับผมนะ เพื่อทำการเก็บเศษพวกนี้ต่อนะครับ แล้วก็จะได้เอามาเปิดกันเพื่อจะได้เพิ่มอีกสักหนึ่งชุดนะครับ จะได้เปิดหลายชุดเลยนะครับนะ โอเคครับผมนะ เดี๋ยวเราจะทำการข้ามเลยก็แล้วกันนะครับนะ
24 hours later.
I was busy thinking about.
中野一花です。中野二乃よ。中野美久。中野四つ葉。
โอเคครับผมนะเมื่อเราเข้ามาในคลังสมบัตินะครับ ก็จะมีผู้คนมากมายนะครับที่อยู่ในกิลด์นะครับ มาเปิดเอาไปก่อนหน้าเราแล้วนะครับ แต่ละคนเนี่ยก็จะได้ของดีไปทั้งนั้นเลยนะครับ ดูจากมุมนี้ครับผม HP Damage คลินะครับนะได้ออกพิเศษด้วยนะครับ ในกล่องเนี้ยมันก็จะมีทั้งของม่วงแล้วก็ของทองนะครับ แล้วก็เป็นตราแล้วก็เป็นชุดนะครับนะ แล้วแต่ว่าดวงของเราเนี่ยจะไปสมพงกับตราหรือว่าไปสมพงกับชุด นะครับ ซึ่งคนที่เปิดก่อนหน้าเราเนี่ยก็มีทั้งเกลือและไม่เกลือนะครับ แต่วันนี้นะครับเราจะมาลองเปิดดูนะครับเราจะเปิดได้ประมาณทั้งหมดประมาณ 3-4 กล่องนะครับ โอเค มีอะไรเนี่ย นี่ครับผม โอ้โห ดวงเขาค่อนข้างโอเคนะครับ โอเค เราจะมาปลีกวิเวกออกมาหน่อยแล้วกันครับผม มาเปิดในที่ที่คนเขาไม่เปิดกันนะครับ อย่าง 3 แถวนี้ก็แล้วกันนะครับ โอเคครับผมนะ กล่องแรกเนี่ย เวลาเราเข้ามาในคลังสมบัติเนี่ยมันจะสามารถเปิดได้ฟรีเลยนะครับ ส่วนที่กล่องที่ 2 ที่ 3 เนี่ย ที่ 4 ที่ 5 เนี่ยมันก็ต้องใช้ ที่มันเป็นรูปโล่สีทองตรงนี้ครับผมในการเปิดนะ โอเคครับผมนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยวเราไปลองเปิดกันเลยครับผมกล่องฟรีกล่องแรกครับผมพี่ขอเริ่มเป็นกล่องนี้ก็แล้วกัน 3 2 1 ไปครับผม กางเกงมือปืนครับผมนะ ขออนุญาตดูออฟนะครับ เฮ้ย ออฟปองศักดิ์ดีอยู่นะฮะโอ้โหโจมตีแต่ถ้าเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์จะดีมากเลยนะครับโจมตีเปอร์เซ็นต์ HP เปอร์เซ็นต์ damage crit อะไรประมาณนี้จะน่าใช้มากๆเลยนะครับแต่ว่าเป็นโจมตีอะไรก็ไม่รู้ครับผมเสียดายมากๆเลยนะ โอเคครับผมไม่เป็นไรครับผมนะครั้งต่อไปใช้140นะครับเรามี400นี่สบายๆเลยนะครับแถวนี้เนี่ยสีทองยังไม่ออกนะครับพี่ขออนุญาตย้ำไปอีกสักครั้งก็แล้วกันนะครับให้เธอฟังฉันนะครับจัดไปนี่ไงสีทองนะครับเป็นแฟลชครับผมนะพี่บอกแล้วครับผมแล้วบางทีเราก็ต้องย้ำบ้างนะครับเพราะว่าแถวนึงเนี่ยส่วนมากมันจะมีของทองแน่ๆ1ชิ้นอยู่แล้วนะครับนะถ้าเราไม่ได้กล่องนี้เราก็ลองย้ำดูครับผมนะแล้วพี่ก็ได้มาแล้วผมเป็นแฟลชประกาย โคตรเศร้านะครับนะได้ของทองอีกชิ้นครับผมแต่เป็นป้องกันโจมตีครับผมโอ้โห หนักหน่วงนะครับเรายังเปิดได้อีก2กล่องเว้ยอย่าเป็นซีเรียสครับเดี๋ยวเราขออนุญาตไปกล่องบนไหมเล่นทริคหน่อยสีทองอยู่ตรงนี้ใช่ไหม สีทองมันไม่มีทางอยู่ที่เดิมเว้ยมันต้องเฉียงเว้ยมันต้องเฉียง ไป ขอดูออฟหน่อยครับผมโอ้โหออฟก็ไม่สวยด้วยนะครับเป็น HP ป้องกัน HP เปอร์เซ็นต์นะครับนะโอ้ยเก๋าหัวเลยพี่ใส่ชุดแฟลตนะครับเนี่ยเอาโอเคครับผม แล้วก็นี่นะครับแถวนี้สีม่วงออกแล้วนะครับเรามาย้ำกันอีกสักครั้งนะครับนะที่เดิมเลยครับผมฉันอยากจะย้ำ เอา เปิดขุมทรัพย์ได้สูงสุดแค่3หีบเหรอโอ้พี่อุตส่าห์ดองไว้ปะโตเอ้ย และวันนี้นะครับสิ่งที่เราได้ก็คือกางเกงนะครับที่ดูจะออฟดีมากๆ1ตัวนะครับแต่เสียดายที่ไม่ใช่โจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ตามด้วยชุดโง่ๆนะครับของแฟลชแล้วก็ผ้าคลุมโง่ๆของแฟลชนะครับนะ <laughs> เจ็บจี๊ดโอเคครับผมนะวันนี้เราก็มาเปิดขุมทรัพย์กันแล้วนะครับสรุปก็คือเจ๊งนั่นแหละเจ๊งยับด้วยนะครับนะแล้วก็ตอนนี้นะครับหน้าตาของทีมพี่ก็คงจะประมาณนี้นะครับได้ตัวแท้งใหม่แล้วนะตัวแท้งใหม่ของพี่นะครับนั่นก็ชื่อว่าคาแมนนั่นเองนะซึ่งบอกเลยว่าแท้งดีมากๆเลยนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ แท้งดีสุดๆไปเลยนะครับแล้วก็ตามด้วยตัว damage อย่างลิลลี่ไอแลชและเมลเทนแอฟฟูบุกิครับผมส่วนจักรพรรดิเด็กเป็นตัว sup ในการติดกระหน่ำนั่นเองนะครับนะโอเคครับผมนะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนี่ครับถ้าใครอยากให้รีวิวคาแมนเนี่ยก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็แล้วกันนะครับวันนี้มาเปิดสั้นๆง่ายๆได้ใจความจริงๆแล้วนะครับช่วงนี้เราก็จะมีเรื่องเครียดมากมายนะครับในชีวิตนะครับพี่ก็กะมาเปิดคลายเครียดนะครับปรากฏเครียดกว่าเดิมนะฮะ โอเคครับผมนะสำหรับวันนี้เดี๋ยวลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันครับผมนะโอเคส้มจะพูดอะไรปะ ไม่พูด พูดเด้ พูดกับคนดูหน่อย ไม่พูด แล้วเมื่อกี้พูดอะไรเยอะแยะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนครับไปละ
ฉันอยากจะย้ำอีกสักครั้งให้เธอฟังฉัน อีกสักครั้งที่อยากจะย้ำอยากจะย้ำจนเธอนั้นมั่นใจ
I was busy thinking about.
中野一花です。中野二乃よ。中野美久。中野四つ葉です。中野一。
I was busy thinking about.